สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่ผ่านมาผมทำคลิปที่เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ไปแล้วหลายตอนครับวันนี้ขอกลับมาเป็นหมวดหมู่เป็นการปรับปรุงอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านทั่วๆไปก่อนนะครับแล้วยังไงก็ค่อยกลับไปทำโซลาร์เซลล์อีกเมื่อมีอะไรที่อัปเดตที่เปลี่ยนแปลงครับ วันนี้ผมจะปรับปรุง ในห้องครัวครับเกี่ยวกับที่เก็บช้อนนะครับบ้านเราไม่ได้มีครัวสวยๆแบบครัวฝรั่งแต่ว่าเป็นครัวไทยเพราะฉะนั้นเวลาเราเก็บช้อนก็เก็บไปในกล่องทัพเปอร์แวร์นะครับมันไม่ค่อยเรียบร้อย มันก็อาจจะดูไม่เป็นระเบียบด้วยครับ ผมจะ ทำเป็นลิ้นชักสำหรับเก็บช้อนนะครับ ผมจะใช้เป็นถาดใส่ช้อนแบบนี้นะครับอันนี้ซื้อมา จาก Home Pro 300 บาทแต่ว่าห้างอื่นๆก็มีขายนะครับแล้วก็ ใน Lazada Shopee ก็มีขายราคา ประมาณสัก 200 ถึง 300 บาทนะครับ ผมจะใช้ถาดนี้นะครับมันจะมีช่องให้เราใส่ช้อนสั้นช้อนยาวช้อนกลางหรือตะเกียบก็ดูแล้วน่าจะเรียบร้อยขึ้นนะครับ ลำดับแรกที่ผมต้องทำก็คือเราต้องทำ กล่อง ที่จะใส่ถาดนี้ครับเป็นกล่องไม้ครับ ผมใช้ไม้อัด ที่เป็นไม้อัดประสานไม้อัดยางพาราประสาน ความหนามันเป็นเศษไม้ที่เหลืออยู่นะครับก็15 มิล ผมตัดที่ความกว้าง6 เซนนะครับเพื่อที่จะทำเป็นกล่อง อันนี้ก็เป็นกาวลาเท็กซ์ธรรมดาทั่วไปนะครับ กาวลาเท็กซ์ที่ ร้านขายอุปกรณ์นักเรียนนะครับมีขาย พอเป็นรูปเป็นร่างสี่เหลี่ยมแล้วนะครับก็ เอามาวางทาบดูว่ามัน ได้มุมได้ฉากหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับ กาวยังไม่แห้งเราสามารถที่จะขยับถ้ามัน เบี้ยวไม่ตรงมุมไม่ได้ฉากก็ขยับได้นะครับโดยดูตามขอบนี่นะครับถ้ามันเบี้ยวนะครับก็คอยแต่งนะครับเคาะ เพื่อให้ช่องไฟทุกด้านเนี่ยให้มันเท่ากันหมดนะครับมันจะได้ฉาก ปิดด้วยแผ่นไม้อัดเพื่อล็อกไม่ให้มันเฉไม่ให้มันเบี้ยวนะครับ ถ้าใครมี แม็กลมก็ใช้แม็กลมถ้าไม่มีก็ใช้ตะปูตัวเล็กนะครับตะปูขนาด1 นิ้ว สำหรับ นี่ เนื่องจากว่า ถาดเนี่ยเขาทำขอบเอาไว้กว้างนะครับเผื่อที่จะใช้กับ ลิ้นชักได้หลายขนาด เราก็ สามารถปรับแต่งได้นะครับผมจะตัดปีกนี้ออกนะครับเพราะว่ามันกว้างไปมัน เมื่อตัดเสร็จแล้วมันจะลง สวมลงไปได้พอดิบพอดีนะครับกับกล่องที่เราได้ทำขึ้นมานะครับลำดับต่อไปผมจะติดรางเลื่อนนะครับรางเลื่อนลิ้นชักแบบนี้อันนี้คือขนาดความยาว14นิ้ว ราคา70บาทนะครับก็ซื้อตามร้านก่อสร้างแถวปากซอยเนี่ยนะครับ วิธีการใส่เนี่ยมันจะมีด้านที่เป็นตัว L ตัวนี้นะครับ คือ ส่วนที่จะติดกับตัวลิ้นชักตัวนี้ ติดกับกรอบนอก สังเกตดูว่าตรงฝั่งนี้มันจะมีการเอียงโค้งลงเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะให้น้ำหนัก หรือว่าแรงดึงดูดของโลกเนี่ยกดให้ลิ้นชักเนี่ยไหลลงไปแนบสนิทปิดอยู่ตลอดเวลานะครับให้เสมอขอบตรงนี้นะครับแล้วก็ ขันด้วยเกลียวปล่อยเลยนะครับ เราจะต้องมีไม้ที่เป็นกล่องกรอบนอกนะครับมาติดตั้ง ตรงนี้แล้วก็ ด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นการตัดแผ่นปิดหน้าเนี่ยก็ต้อง เผื่อความหนาของไม้ ทั้งสองฝั่งนะครับ 37.8 ครับทีนี้ผมต้องตัดไม้ ท่อนนี้นะครับที่ความยาว 40.5 เซน2แผ่น ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการประกอบรางเลื่อนเข้ากับกรอบด้านนอกครับแต่ว่าก่อนที่จะประกอบเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าระยะระดับ ที่จะประกอบนั้นอยู่ตรงไหนถ้าเราสวมแบบนี้เข้าไปนะเราจะเห็นว่าขอบปีกด้านล่างเนี่ย จะมาชนพื้นพอดี ถ้าเราประกอบ แบบนี้นะครับมันทำให้เราดึง ลิ้นชักออกยากนะครับเพราะว่ามันไปสัมผัสกับพื้นเพราะฉะนั้นเราต้องให้ลอยประมาณสัก3มิลหรือ5มิลนะครับ ประมาณ5มิลนะครับขึ้นไปนิดหนึ่งแล้วก็ ใช้สกรูตัวเล็กขันเลยครับ ร่องนี้นะครับมันเป็นสล็อตทำให้เราขยับขึ้นลงได้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็วัดให้เท่ากันครับ นี่ขยับได้ไม่ฝืดไม่ติดก็ต่อไปผมก็จะ ยึดมุมนี้นะครับแล้วเดี๋ยวก็ ติดแผ่นด้านล่าง แล้วก็ปิดแผ่นด้านบนเป็นอันจบครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะติดแผ่นนะครับเป็นแบบนี้ ตอนนี้นะครับก็ล็อกตำแหน่งมันไว้ก่อนนะครับนี่ แล้วเราก็จะขัน จากด้านในนะครับขันสกรู นี่ครับทีนี้เราขันสกรูจากฝั่งนี้ไปครับ เจาะนำช่วยนิดหน่อยนะครับเพราะว่าสกรูมันตัวใหญ่ ถ้าเราขัน ไปเต็มที่นะครับเดี๋ยวมันจะแตก ตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่าง ใกล้เสร็จเต็มทีแล้วครับเหลือเพียงแค่ ขัดกระดาษทรายนะครับแล้วก็ บางจุดอาจจะต้องขันสกรูให้แน่นหนานะครับ ลงแลกเกอร์นะครับเบอร์ 6 ซึ่งเป็นแลกเกอร์ใส มันจะช่วยทำให้ เราเห็นความสวยงามของผิวเนื้อไม้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่มือจับครับ ในที่สุด ก็ บ้านผมก็มีที่เก็บช้อนนะครับแบบครัวสวยๆชุดแพงๆนะครับแต่อันนี้ DIY ขึ้นมาเอง ด้วยงบประมาณ โดยรวมแล้วเนี่ยน่าจะประมาณสัก 600-700 แต่ว่าถ้าคิดเฉพาะ ที่ซื้อมานะครับก็คือซื้อตัวถาดเนี่ยครับ300 บาทที่เหลือก็เป็นเศษไม้ที่เหลือจากงานเก่าๆนะครับอันนี้ซื้อมาก็20 บาทนะครับมือจับ ส่วนรางนะครับรางประมาณ70 บาทนะครับเป็นรางขนาด14 นิ้ว อันนี้ก็ ข้อดีก็คือเราสามารถที่จะถอดมาทำความสะอาดได้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ยกมาทำความสะอาดได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม SomchaiDIY ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ